ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของอาจารย์วนิดาบ้างนะคะอันนี้อยู่ในชีตของอาจารย์วนิดาเนาะที่ครูใส่ไว้ให้นะ ในบทนี้บทที่สามนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่าให้พิจารณาตัวแปรที่กำหนดนะคะ ว่าตัวแปรใด นะคะว่าตัวแปรใดเป็นตัวแปรแบบต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องอ่ะก่อนอื่นมาเข้าใจคำว่าต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่องก่อนเส้นจำนวนของเราเนี่ยนะคะ อ่ะเรามีเส้นจำนวนอยู่เนาะเส้นจำนวนของเรามีค่าตั้งแต่ลบ infinity นะคะถึง infinity อ่า มีศูนย์อยู่ตรงนี้ถ้าค่ามันเป็นต่อเนื่องก็คือค่ามันเป็นค่าใดก็ได้บนเส้นนี้เป็นค่าใดๆก็ได้บนเส้นนี้ต่อเนื่องกันไป นะคะขอบเขตก็ไม่จำเป็นตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity หรอกแต่เป็นค่าใดๆก็ได้ แต่ถ้าไม่ต่อเนื่องคือมันเป็นได้บางค่านะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นค่าเป็นเลขศูนย์ได้เป็นเลขหนึ่งได้เป็นเลขสองได้เป็นได้ที่ค่าจำนวนเต็มเท่านั้น จากศูนย์กระโดดไปหนึ่งกระโดดไปสองอย่างนี้เรียกว่าไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าค่ามันเป็นศูนย์ได้ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า ได้เป็น สามสิบจุดเจ็ดแปด ได้ เป็น หนึ่งจุดห้าสาม ได้แบบนี้ค่ามันเป็นค่าอะไรก็ได้ นะคะเป็นค่าอะไรก็ได้บนเส้นจำนวนตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ต่อเนื่องกันไปไม่เกิดการกระโดดอย่างนี้เราจะเรียกว่าตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นดูง่ายๆตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องก็คือค่าของ x หรือตัวแปรสุ่มเนี่ยมันจะเป็นค่าอะไรก็ได้ทศนิยมก็ได้ นะคะแต่ถ้าไม่ต่อเนื่องนั้นจะเป็นได้เฉพาะจำนวนเต็มเท่านั้นนะคะจำนวนเต็มเท่านั้น อ่าดูง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็มาดูจากข้อนี้อะไรบ้างที่เป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถามจำนวนอุบัติเหตุอ่าเป็นจำนวนเต็มแน่นอน ศูนย์ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ จำนวนมะพร้าวที่หล่นอ่าจำนวนเต็ม มีอะไรอีกจำนวนผู้ใช้บริการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนจำนวนเต็ม จำนวนจักรยานที่หาย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ และ หนึ่งจุดหก เป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสาม เลยปริมาณข้าวเหนียววัดเป็นอะไรคะตันนะคะเป็นตันอ่ะตันก็เป็นอะไรได้บ้างอ่ะก็ตันครึ่งตันก็เป็นหนึ่งตันก็ได้ หนึ่งจุดห้า ตันก็ได้เป็นทศนิยมได้เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นต่อเนื่องนะคะอ่า ปริมาณน้ำฝนเหมือนกันวัดเป็นมิลลิลิตรนะคะมิลลิลิตรก็เป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตรก็ได้ หนึ่งพัน หนึ่งพันจุดหนึ่ง ก็ได้เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำฝนก็เป็นต่อเนื่อง นะคะ อ่ะจากนั้นก็มีข้ออื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะคะเหมือนเหมือนกันเลยโจทย์มีข้อสิบสามเนี่ยที่จะไม่เหมือนลองมาดูนะคะ อ่ะ ข้อสิบสามบอกว่าโรงงานผลิต ของเล่นขนาดเล็กนะคะผลิตตุ๊กตาแบบ mass production ก็คือผลิตเยอะๆเนาะจากข้อมูลในอดีตพบว่าตุ๊กตาที่ได้มาตรฐานนะคะ ของลูกค้าจะมีความน่าจะเป็นอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้างแห่งหนึ่งเขาก็สั่งซื้อตุ๊กตามา เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว ให้หาโอกาสที่จะได้รับตุ๊กตาที่ไม่ได้มาตรฐานไม่เกินสองตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่เขาอยากได้คือ x นะคะจะเป็นจำนวนของที่ไม่ได้ มาตรฐานนะคะ เป็นของไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่เขาให้มามี n นะคะ มี n สุ่มมา เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ มี x ก็คือจำนวนที่ ไม่ได้นะคะมาตรฐาน มี p p ก็ให้มาตัวนี้เป็นได้คุณภาพหรือได้มาตรฐานนะคะ ได้คุณภาพอ่ะ เอาใหม่เขาลบเขาเขียนว่าได้คุณภาพนะคะไม่ใช่มาตรฐานอ่ะ ได้คุณภาพ ไม่ได้ x ก็เป็นไม่ได้คุณภาพ อ่านะคะ p ที่เขาให้มาตัวนี้เป็นได้คุณภาพแต่สิ่งที่เราสงสัยคือไม่ได้เพราะฉะนั้นค่า p ของเราตัวนี้จึงเป็นหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า นะคะเพราะฉะนั้นก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเอง นะคะ จากนั้นคำถามถามว่าอะไรโอกาสนะคะ ถามว่าโอกาสที่จะได้ตุ๊กตาก็คือ x ที่ไม่ได้คุณภาพ ไม่เกินไม่เกินก็คือน้อยกว่าเท่ากับไม่เกินสองตัว นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นการแจกแจงแบบทวินามนะคะแต่เนื่องจาก n มันมีค่ามาก p มีค่าน้อยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเอาการแจกแจงแบบปัวซอง มาประมาณทวินามเพราะฉะนั้น ทวินามนะคะมีมิว ปัวซองมีแลมดานะคะเราก็หามิวเท่ากับ n คูณ p นะคะก็เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแลมดาของข้อนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า นะคะ อ่ะจากนั้นไม่เกินสองตัว สามจุดเจ็ดห้า แลมดาเรามีหรือเปล่าในตารางลองไปดูหน่อยนะคะ ตารางพัวซองนะคะ ตารางที่สอง สามจุดเจ็ดห้า สามจุดเจ็ดห้า ไม่มีเนาะ มี สามจุดหก กับ สามจุดแปด เพราะฉะนั้นต้องคำนวณเองนะคะ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง ก็จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบด้วยศูนย์นะคะ ประกอบด้วยหนึ่ง แล้วก็ประกอบด้วยสองนะคะ ก็แทนค่า ก็จะได้เท่ากับ e ยกกำลังลบแลมดานะคะ แลมดา กำลัง x นะคะ ส่วนด้วย x factorial บวกกับ e ยกกำลังลบแลมดา นะคะ แลมดา กำลัง x x เป็นหนึ่ง ส่วนด้วย x factorial แล้วก็บวกกับ e ยกกำลังลบแลมดานะคะ แลมดากำลัง x ตัวนี้คือสอง ส่วนด้วย x factorial ก็ทำการคำนวณแล้วก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายทราบว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลวดนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลวดที่ตัดโดยเครื่องจักรเครื่องหนึ่งจะมีความยาว เจ็ด เซนติเมตร ถ้าในวันหนึ่งเครื่องจักรเนี่ย เครื่องจักรนะคะ สามารถตัดลวดได้ หนึ่งพัน เส้น อันนี้เป็น n จงหาความน่าจะเป็นที่ลวดจะมีความยาว น้อยกว่า เจ็ด เซน ไม่เกิน สาม เส้น เอาอ่านดีๆนะคะ ว่าเราหาน้อยกว่า เจ็ด เซน หรือเราหาไม่เกิน สาม เส้น x ของเราคืออะไร x ของเราคือจำนวนลวดนะคะ จำนวนลวดที่มีความยาวน้อยกว่า เจ็ด เซน อันนี้คือ x ของเรา x คือจำนวน ลวด ที่ยาว น้อยกว่า เจ็ด เซนติเมตร อ่า ซึ่งตัวนี้มันจะมีความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นอยู่เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเอง เทียบเป็นหน่วยหนึ่งนะคะ แล้วก็สุ่มมา หนึ่งพัน เส้น อ่ะ มี n มี p ก็เป็นอะไรคะ เป็นทวินามแน่นอน นะคะ เป็นทวินาม แต่ว่า n มีค่ามาก พันหนึ่งแน่ เพราะฉะนั้นเราก็ประมาณด้วยปัวซองนะคะ n มีมิว นะคะ เท่ากับ n คูณ p ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ไอ้ หนึ่งพัน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่า ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นปัวซองของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ปัวซองเรามีแลมดาเท่ากับ หนึ่ง จากนั้นจากคำถามบอกว่ามีลวดตัวนี้นะคะ ที่มีความยาวน้อยกว่า เจ็ด เซนก็คือ p ที่ x นะคะ ไม่เกิน ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม อ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ แลมดาเท่ากับหนึ่งนะคะ p ที่ x น้อยกว่าเท่ากับสามอ่ะแลมดาเท่ากับหนึ่งนี่น่าจะเปิดตารางได้นะคะ แลมดาเท่ากับหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าสิบเอ็ด แลมดาเท่ากับหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสามอ่ะสามอยู่ตรงนี้นะคะลากมาเจอกัน ก็ได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งศูนย์ เลยนะคะเนื่องจากตารางทุกตารางที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นตาราง cumulative นะคะก็คือสะสม ค่าเลขที่เราเปิดได้คือเลขสามจริงๆมันคือค่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับสามเพราะฉะนั้นข้อนี้เปิดแล้วก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ก็จบไปนะคะในเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะในบทที่สามนะคะก็ลองไปทำดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกับเฉลยที่ครูให้นะคะ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะคะที่คลิปวิดีโอต่างๆได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ